โลโลโลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเรนก็จะมารีวิวตัวอย่างซีรีส์วายเรื่องใหม่ให้กับทุกคนได้ดูกันบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นซีรีส์วายสายมาเฟียที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆนั่นก็คือเรื่องรักโคตรโคตรโหดอย่างมึง Love Syndrome The Series จริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยเรนะมีการพูดถึงไปแล้วบ้างนะครับในตอนแรกที่มีการเปิดตัวนะครับมีการเปิดเผยนักแสดงมีการปล่อยโปสเตอร์ออกมา ตอนนั้นก็มีการรีวิวนะครับแล้วก็มีการพูดถึงในเรื่องของความรู้สึกเนาะหลังจากที่เห็นครั้งแรกนะครับรู้สึกยังไงแล้วก็มีการวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเนื้อหาว่าทำไมเนี่ยถึงหยิบภาคนี้นำมาเล่านะครับนำมาขยายต่อเป็นเวอร์ชันของซีรีส์ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงตัวอย่างแรกนะครับหลังจากที่มีการปล่อยออกมาเล่นดูแล้วนะครับรู้สึกยังไงแล้วก็ในตัวอย่างนี้เนี่ยมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเลยนะครับอาจจะไม่ได้insert คลิปวิดีโอแบบเต็มๆให้กับทุกคนได้ดูเนื่องจากอาจจะมีปัญหาในเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆเลยก็เลยจะแปะไว้ใต้คลิปให้กับทุกคนเนี่ยได้ไปหาดูกันนั่นเอง ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับความยาวไม่ได้เยอะมากทุกคนจะอยู่ที่ 33 วินาทีด้วยกันนะครับก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องราวความรักของเดย์กับอิดนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยรักกันมากๆเนาะหลังจากนั้นก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการช่วยเหลือกันนะครับมีการยิงกัน แล้วก็ความทรงจำต่างๆ ก็กลับคืนมานั่นเอง ก็จะเป็นการตัดฉากไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญจริงๆนำมาเล่าแล้วก็นำมาพูดถึงในซีซั่นนี้นะคะให้กับทุกคนได้ดูกันบอกเลยนะครับถึงแม้ว่าในตัวอย่างเนี่ยความยาวจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่มันก็ทำให้เราได้เห็นภาพรวมนะครับของเรื่องนี้ว่าเฮ้ยภาคนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวในทิศทางไหนเรื่องราวเป็นยังไง เพราะว่าหลังจากที่หลายๆคนนะครับอ่านหนังสือนิยายมาก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องราวของเด็กอีเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะครับมีความเข้มข้นยังไง มีความแซ่บยังไงบ้าง พอมาในเวอร์ชันของซีรีส์นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพชัดขึ้นเนาะถึงแม้ว่าแต่ละคนก็จะมีภาพที่แตกต่างกัน แต่เรนรู้สึกว่าเฮ้ยแบบในเวอร์ชันของซีรีส์โดยเฉพาะในตัวอย่างที่ปล่อยออกมานะครับพวกเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับเรนค่อนข้างที่จะชอบเลยแหละ โดยเฉพาะฉากเปิดมานะครับที่พวกเขาแสดงความรักต่อกันเนาะตอนแรกนะครับยอมรับเลยว่าอาจจะไม่ได้อินแล้วก็ไม่ได้แบบเฮ้ยฟินเท่าไหร่ที่พวกเขาแบบรักกันอะไรเงี้ยแต่พอในตัวอย่างเนี่ยรู้สึกเชื่อนะครับโดยเฉพาะฉากที่แบบกอดกันเนาะก็แบบเคยแสดงความรักได้ดี ดูพวกเขารักกันจริงๆ หลังจากนั้นก็แบบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเพราะว่าภาพตัดมาแบบเคยได้ค่อนข้างที่จะลงตัว พอมาแสดงความรักหลังจากที่ดูแลกันแล้วก็มีความแซบจริงๆเคยแซบลืมอ่ะแบบฉาก NC หลังจากที่พวกเขาแบบช่วยเหลือกันจริงๆอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบช้ำปอดประหลอดแตกแล้วก็จะเป็นฉากจบที่หลังจากแบบเรื่องราวต่างๆ แล้วอะไรเงี้ยครับมีการแบบยิงปืนคนร้าย comeback เนาะก็ความทรงจำต่างๆกลับคืนมาเลยว่าพวกเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีนะคะในตัวของตัวอย่างแรกเนาะทำให้เราเนี่ยเคยได้เห็นว่าอ่ะโอเค การเดินทางต่างๆ ของพวกเขาเป็นยังไง นักแสดงมีเคมีที่เข้ากันไหมแล้วก็ในภาคนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเป็นยังไงหรืออาจจะพูดคำว่าภาคบ่อยๆหลายๆคนก็แบบเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยเคยทำมาก่อนแล้วหรือเปล่านะครับเนื่องจากเรื่องนี้นะครับก็มีการดัดแปลงมาจากนิยายรักโคตรโหดอย่างมึงซึ่งมีหลายภาคมากๆทุกคนแล้วซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็จะเป็นการหยิบภาคที่3นำมาเล่านั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องแรกเราไม่ได้มีการสร้างมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วโดยเรื่องนี้นะครับก็จะบวงสรวงเปิดกล้องนะครับในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้แล้วก็ได้ดูในลำดับต่อไปนั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เรนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย